เอาละครับผมสวัสดีช่วงเวลานะครับผมสวัสดีครับผมป้อมนะครับผมแน่นั้นมันนี่นะครับคนมีเงินนับอนันต์นะครับผมอันหนึงที่ผมอยากจะ พูดนะครับผมในตัวของ fiction นะครับมิ้นนะครับผมของ Metamon นะฮะสิ่งที่เราจะได้มิ้นนะครับผมก็คือตัวเทรนเนอร์นะครับผมในการเข้าไปเล่นนะเขาบอกว่าเรามีเทรนเนอร์แล้วก็เข้าไปเล่นได้นะครับผมแล้วก็เราไม่มีตัว monster แล้วก็เข้าไปเล่นได้นะเป็นเรื่องแปลกอย่างหนึ่งนะครับผมที่ผมทำคลิปมาใน Metamon ช่วงแรกนะครับ ผมไม่ได้ซื้อมันว่ะ หลายคนอาจจะรู้สึกแปลกนะผมก็รู้สึกแปลกนะครับแต่ผมได้ whitelist ของ Metamon มานะครับวันที่ 19 นะครับผมจะลอง หลังจากที่ผมลองทดสอบนะครับผมของกาล่านะถ้ามันไม่ได้จริงๆก็คือไม่ได้นะครับผมไม่ได้รู้สึกเสียใจนะครับผมแต่ผมรู้สึกมันก็รู้สึกเซ็งจริงๆนะที่ผมผิดพลาดนะครับความผิดพลาดครั้งนี้เป็นความผิดพลาดที่ผม รู้สึกว่า ผมไม่ควรจะต้อง ผิดพลาดอีกนะครับผมในเรื่องการจด seed นะครับผมหรือการทำอะไรก็ตามนะซึ่งความผิดพลาดในครั้งนี้เนี่ยเป็นความผิดพลาดที่ผมจะต้องจารึกไว้นะครับตลอดชีวิตของผมนะต่อจากนี้ไปนะครับผม ก็นอนไม่ค่อยหลับนะครับใช้คำนี้นะถึงแม้ว่าจะเสียเงินแค่ประมาณ เสียเงินไม่เยอะนะแต่ เงินทุกบาทมันหายากนะครับผมใช้คำว่าเงินทุกบาทไม่ได้หายากแต่เงินทุกบาทมันหาด้วยความ โดยทั้งฝีมือของเราโดยการทำงานของเรานะครับผมมันก็ไม่ควรจะต้อง เสียไปโดยสิ้นเปลืองนะครับจริงมันก็ไม่ได้เสียเรามันก็อยู่กับผมเนี่ยแหละแต่ผมแค่เปิดมันไม่ได้และโอนมันไม่ได้นั่นเองนะครับ วันหนึ่งถ้ากาล่าเห็นคลิปนี้นะก็อยากจะบอกว่า มึงเปลี่ยน transfer code เถอะทำเป็นอย่างอื่นก็ได้ รูปแบบอย่างอื่นก็มีเยอะแยะไม่ทำวะ เขาผิดพลาดเป็นความผิดพลาดของผมเองครับโทษใครไม่ได้ฮะ ในส่วนของ Metamon นะครับผม whitelist จะ public ออกมานะใน ช่วงเวลา 4 PM UTC นะครับผมเดี๋ยวไม่ใช่ดิ 2 PM UTC นะครับผม ใน 8 เนี่ยค่อนข้างที่จะลดลงจากเดิมนะครับจาก 11เหลือ 8 นะครับผมจากการบ่นกันครั้งก่อนนะครับผมที่แบบว่าด่ากันเช็ดเม็ดเลยนะครับผม แล้วก็มีการโอนที่แบบไม่ได้ของนะครับผมและอีกหลายๆส่วนนะครับผมซึ่งผมก็มองว่าโอกาสในการที่ผมจะได้รับนะครับผมก็อาจจะไม่ได้เยอะในขนาดนั้นนะแต่เอามาเล่นนะฮะผมชอบนะ ก็ลองดูนะครับผมว่าจะได้อะไรกลับคืนมาบ้างนะครับแต่ไม่ค่อยได้คาดหวังอะไรมากกับ Metamon นะครับผมก็ประมาณนี้คร่าวๆครับผมช่วงเวลานะครับผมก็อยู่ที่ช่วงเวลา 4 PM UTC กี่โมงวะ อยู่ที่ประมาณ 3 ทุ่มนะครับผมโดยประมาณนะครับ ส่วน คริปโตมอนนะฮะคริปโตมอน quest กับฤดูแห่งความรักนะครับผมหรือการคลอดบุตรนะฮะ เรียกว่า เป็นเรื่องที่ดีผมชอบอย่างนั้นนะครับผมในช่วงเวลาที่มันจะเปิดออกมานะครับผมในวันนี้นะซึ่งผมไม่แน่ใจว่ากี่โมงนะฮะแต่คิดว่าน่าจะเป็นวันพรุ่งนี้แหละนะที่เห็นชัดๆนะครับผมคือ เราสามารถที่ถ้าเรามีตัวละครไม่เยอะนะครับผมแล้วก็สามารถที่จะเข้าไปร่วมสร้างรายได้ได้นะครับโดยการที่ตัวละครเราแข็งแกร่งนะก็เอาไปเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ได้นะครับผมหรือเลือกคู่หูที่เหมาะสมนะครับผมไม่จำเป็นต้องมีคริปโตมอนทั้งคู่นะครับก็ผสมพันธุ์ได้เหมือนกันนะครับผม ในส่วนของการคำนวณนะครับเขาบอกว่าตัดการคำนวณทิ้งไปเราไม่ต้องคำนวณนะครับเขาคำนวณให้เรานะครับผมแล้วก็โอกาสในการกลายพันธุ์ถ้าไม่ใช่ generation 0นะครับผมก็จะมีโอกาสในการกลายพันธุ์ซึ่งมีทั้งดีและไม่ดีนะครับผมอันนี้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับที่เราต้องพบเจอกันนะในตัวอย่างการกลายพันธุ์เขาบอกนะครับผมว่าสมมุติว่า ไอตัว A กับตัว B นะครับผม A attack 100 B attack 1นะสมมุติว่าการผสมพันธุ์ใช้ค่าเฉลี่ยง่ายๆนะครับผมก็คือ ลูกจะออกมา5 attack 50นะครับอย่างไรก็ตามเนื่องจาก A กับ B นะเป็นคริปโตมอน Generation 10 หมายความว่าการกลายพันธุ์ 50% สำหรับสถิติทารกนั้นพารามิเตอร์นะครับผมจะเกิดว่ามันจะอาจจะเป็น 25-75 เป็นต้นนะครับผมที่เขา แสดงออกมานะครับผมแน่นอนที่สุดว่าการที่จะผสมพันธุ์นั้นคุณต้องใช้ค่าผสมพันธุ์ 75 เหรียญเป็นธรรมเนียมนะครับผมคงที่ในการ ในเคมอนนั้นจะถูกเรียกเก็บจากผู้ฝึกสอนที่เริ่มสายพันธุ์นะครับผม ค่าธรรมเนียมความล้าของสายพันธุ์นะครับผมคือเพิ่ม 10% ทุกครั้งนะครับที่คริปโตมอนออกลูกในปีที่ผ่านมานะครับผมค่าธรรมเนียมในเคมอนเช่นกันถูกคำนวณนะครับผมจากคริปโตมอน2ตัวนะครับผม ก็จะถูกเรียกเก็บนะครับผมว่ากันไปนะในส่วนของการเติบโตนะครับผมก็จะใช้เวลาการเติบโตอย่างยังนะครับผมเป็น 0.1 นะครับผม แล้วก็ยัง adult นะครับผมเป็น 12 เดือนนะครับผมหรือ old adult ก็เป็น 12 แก่นะครับก็เป็น 24 เดือนนะครับผมคริปโตมอนยังสามารถผสมพันธุ์ได้ต่อปีและขึ้นอยู่กับว่าอายุของค่าของแข็งของมันคือตัวเลขที่แน่นอนนะครับผมซึ่งอันนี้ผมรู้สึกว่าก็เป็นเรื่องที่ไม่ได้แย่อะไรขนาดนั้นนะ ตัวอย่างการผสมพันธุ์นะครับผมคาร์เตอร์แสดงการผสมพันธุ์คริปโตมอน ของเขาในตลาดนะครับผมโดยมีการผสมพันธุ์อยู่ที่500ดอลลาร์นะครับผมซึ่งและอัมเบโตคิดว่า ไกอาจะเป็นคู่หูที่ยอดเยี่ยมในการผสมพันธุ์นะครับผมคริปโตมอนซีโร่ไกอาได้ผสมพันธุ์ไปแล้ว5ครั้งในปีนี้แต่น่าจะเป็นครั้งแรกที่ซีโร่กำลังผสมพันธุ์นะครับผม ค่าใช้จ่ายไปยังอัลเบโตนะครับผมก็คือค่าผสมพันธุ์75เหรียญนะครับผม ค่าธรรมเนียมของความล้าของสายพันธุ์นะครับผมคือ0เพราะว่าเป็นครั้งแรกที่ซีโร่ผสมพันธุ์นะครับผม ก็บวกกันไปนะครับผมก็จะกลายเป็นว่า ถ้า ผสมพันธุ์ครั้งที่6นะครับผมก็จะเป็นรูปแบบนี้นะครับค่าธรรมเนียมในการผสมพันธุ์นะครับผม ต้องจ่ายนะฮะคาร์เตอร์ต้องจ่ายนะครับรวมเป็น612นะครับผม ใช้คำว่าดอลลาร์เหรอ น่าจะเป็นอย่างนั้นนะฮะค่อนข้างที่จะมีราคาพอสมควรนะ ในส่วนของการใช้จ่ายสำหรับคาร์เตอร์นะครับผมคือค่าผสมพันธุ์คือ0นะครับผมเนื่องจากคาร์เตอร์ไม่ได้เริ่มผสมพันธุ์นะค่าธรรมเนียมความล้าของสายพันธุ์ก็0นะครับผมค่าธรรมเนียมของการผสมพันธุ์ก็คือได้รับจาก อัมเบโตมา500นะครับผมเรียกว่าคุ้มนะครับผม ในส่วนของ quest นะครับผมที่จะเกิดขึ้นนะในช่วงเวลา 7 วันในการดำเนินการก่อนสิ้นสุดนะครับผมก็จะมีช่วงเวลาที่เกิดขึ้นนะครับมี 10 quest ด้วยกันนะคือ ให้อาหารสมมตินะคือให้อาหารที่ชอบ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คืออาหารและยาที่จะได้รับนะครับผม มีภารกิจที่ 5 คือจะตอบแทนคุณด้วยโทเค็นนะครับ6ถึง9ได้รับไอเทมพิเศษในเกม 10 ก็จะได้รับโทเค็นนะครับผมซึ่งมองว่า เขายังไม่ระบุเคมอนในตัวโทเค็นที่ได้รับนะครับผมก็ดูว่าภารกิจนั้น 5-10 จะสำเร็จไหมนะครับผม ในอนาคตเป้าหมายของเขาก็คือต้องการมี solution อัตโนมัติเต็มรูปแบบที่จะกำหนดการจ่ายเงินเคมอนรายสัปดาห์สำหรับภารกิจนะครับแต่ตอนนี้เราไม่มีข้อมูลประเภทนั้นที่สามารถพูดอะไรได้อย่างแน่นอนนะครับก็เรียกว่า เราต้องดูต่อไปว่าเราจะสำเร็จในเร็วหรือช้านะคำถามที่พบบ่อยที่เขาถามนะครับผมว่าฉันจะเป็นเจ้าของคริปโตมอนมากกว่า1ตัวหมายความว่าฉันจะได้รับห่วงโซ่ภารกิจมากกว่า1ภารกิจใช่ไหมคุณได้รับภารกิจ1ภารกิจต่อเนื่องต่อสัปดาห์โดยไม่คำนึงถึงคริปโตมอนที่คุณมีเป็นเจ้าของนะครับอย่างไรก็ตาม คุณสามารถใช้คริปโตมอนจำนวนเท่าไหร่ก็ได้เมื่อทำภารกิจเสร็จสิ้นนะเช่นคุณทำ quest 1สำเร็จโดยคริปโตมอน A แล้วคุณจะรู้ว่า quest 2นั้นง่ายกว่ามากในการทำให้เสร็จด้วยคริปโตมอน B และคุณก็ทำได้อย่างไรก็ตามคุณไม่สามารถใช้คริปโตมอนหลายตัวสำหรับ quest 1เดียวกันได้ โดยประมาณน่าจะประมาณนี้นะครับผมสำหรับใครที่ มีคริปโตมอนอยู่ในตัวนะครับผมก็เข้ามาเล่นกันนะครับสนุกสนานนะครับผมคิดว่า ได้เงินไม่เยอะเอาจริง <laughs> เป็นเกมเกมหนึ่งที่ผมรู้สึกว่าผมลงทุนไปแล้วผมไม่รู้สึกว่า ได้เงินกับไม่ได้เงินช่างมันเถอะนะในความรู้สึกผมนะครับประมาณนั้นนะ ก็เหมือนเมตามอนที่จะเกิดขึ้นนะครับผมก็มาดูกันต่อไปว่าเป็นยังไงนะครับสำหรับใครที่สนใจนะครับผมก็ลองเข้ามาร่วมสนุกกันได้นะครับผมและในอนาคตผมไม่รู้นะว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะแต่ผมรู้อย่างหนึ่งว่า ถ้าเราเล่นแล้วเรารู้สึกสนุกนะครับเราไม่ต้องเครียดกับมันนะ ผมไม่ได้มองว่ากำไรมันจะได้รับอยู่แล้วล่ะนะ เจอกันใหม่คลิปหน้ากับผมป้อมนะครับอ้อแน่นอนที่สุดว่า ไข่ที่จะออกมานะครับผมในทุกๆซีซั่นที่ผมจะทำออกมานะครับผมก็จะ แบ่งออกไปนะครับผมซึ่งแน่นอนว่าเราอาจจะต้องรอเวลาสักนิดนึงนะครับผมในการเติบโตของแต่ละตัวนะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าผมป้อมสวัสดีครับ